เมืองโกสินารายณ์ หรือเมืองกุสินารา ที่พระพุทธเจ้าดับขันธปรินิพพาน ซึ่งเป็นเมืองของพระยาอโศกเอง อยู่ในเขตรอยต่อระหว่าง จังหวัดกาญจนบุรีกับ นครปฐมในปัจจุบัน เจดีย์องค์แรกที่บรรจุพระสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าอย่างเป็นทางการ จึงถือเอาช่วงเวลานั้นเป็นการเริ่มต้นพุทธศักราช ที่หนึ่งไปในตัว เจดีย์นั้นคือ พระปฐมเจดีย์ ในช่วงสุดท้ายของชีวิต พระพุทธเจ้าได้ตั้งใจ จะไปละสังขารที่เมืองโกสินารายณ์ เนื่องจากเป็นเมืองของพระยาอโศก ซึ่งเคยเป็นเหมือนสหายธรรมเก่า ที่ร่วมทุกข์ร่วมสุข ร่วมเดินทางไปวางรากฐาน ศาสนาของพระพุทธเจ้าในดินแดนต่างๆ ทั่วทั้งภูมิภาคมาแล้วกว่า ยี่สิบ ปี และพระองค์ก็รู้ล่วงหน้าด้วยว่า จะเกิดปัญหาการครอบครองพระธาตุ หากพระองค์ไปปรินิพพานที่เมืองอื่น พระยาอโศก อาจจะได้รับส่วนแบ่งพระธาตุเพียงน้อยนิด หรือ อาจจะไม่ได้เลย พระเมืองของพระยาอโศกในเวลานั้น เป็นเพียงเมืองเล็กๆที่อยู่ชายแดน พระองค์ต้องการให้พระยาอโศกเป็นผู้ครอบครองพระธาตุทั้งหมด เพื่อจะได้นำไปบรรจุไว้ตามจุดต่างๆ ที่พระองค์เคยอธิษฐานร่วมกัน ซึ่งเวลานั้นพระพุทธเจ้าได้ส่งสาวกไปประจำการ และเผยแผ่แนวทางของพุทธศาสนา ตามจุดต่างๆ ที่เคยทำไว้ล่วงหน้าหมดแล้ว ในบ่ายวันหนึ่ง กลางเดือนพฤษภาคม ก่อนพุทธศักราชประมาณหนึ่งปี หลังจากที่พระพุทธเจ้า และเหล่าพระอรหันต์ผู้ติดตามกว่า ยี่สิบ คน โดยมีพระอานนท์ ที่เป็นเหมือนพระเลขาส่วนตัว ได้เดินทางมาจากเมืองเล็กๆ ที่ชื่อว่าปาวา ตำแหน่งปัจจุบันของเมืองนี้คือเมืองกำแพงแสน พระองค์เดินทางมาถึงป่ารัง ก่อนจะเข้าเขตเมืองโกสินารายณ์ เพียง สิบเอ็ด กิโลเมตร ด้วยความอ่อนเพลีย ทั้งจากการเดินทาง และจากอาการป่วยเนื่องจากฉันอาหารเป็นพิษ ซึ่งชาวบ้านคนหนึ่งในเมืองปาวา จัดถวายที่บ้านตนเองในตอนเช้า พระองค์จึงสั่งให้หยุดพักเนื่องจากอาการกำเริบ ไม่สามารถเดินทางต่อไปได้ สถานที่แห่งนั้นมีแท่นหินขนาดใหญ่ มีลักษณะราบ และลาดเอียงเล็กน้อย เหมาะสำหรับใช้เป็นที่นอนพัก พระพุทธเจ้าจึงบอกให้ผู้ติดตามปูผ้าบนหินก้อนนั้น แล้วล้มตัวลงนอน และในคืนวันนั้นเอง พระพุทธเจ้าก็เสด็จดับขันธปรินิพพานอย่างสงบ ในเวลาประมาณเที่ยงคืนเศษ ปัจจุบันเราจะรู้จักสถานที่แห่งนี้ ในชื่อว่าพระแท่นดงรัง ทันทีที่พระยาอโศกทราบข่าว การปรินิพพานของพระพุทธเจ้า พระองค์ก็ได้อัญเชิญพระศพ เพื่อจะนำไปประกอบพิธีในเมือง แต่ก็เกิดเหตุอัศจรรย์ที่ทำให้ไม่สามารถเคลื่อนย้ายพระศพได้สำเร็จ เมื่อเป็นดังนั้น พระองค์จึงเกณฑ์ผู้คนมาเตรียมพื้นที่สำหรับประกอบพิธีถวายพระเพลิงศพของพระพุทธเจ้า โดยใช้พื้นที่บริเวณใกล้เคียงกับแท่นหินที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานนั่นเอง